สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ
GG Twinnies อีกแล้วนะคะ
วันนี้เราสองคนจะมาแชร์วิธีแต่งตัวยังไงให้ดูสูง เราไปชมกันเลย
เราไม่ควรใส่เสื้อผ้าลายขวางหรือเสื้อผ้าหลวมๆ เพราะจะทำให้ดูตัวใหญ่ ควรใส่เสื้อแนวตั้ง อย่างที่กุงใส่ก็ควรปลดกระดุมลงมา 1-2 เม็ด เพื่อโชว์บริเวณลำคอทำให้เราดูผอมลง แนะนำให้ใส่กับกระโปรงสั้นเอวสูงนะคะ เสียบเสื้อเข้าไปด้วย เพื่อให้ขาดูเรียวยาวขึ้น ใส่กับส้นสูงทำให้ดูสูงขึ้นไปอีก จะเห็นได้ชัดเลยว่าทางขวาดูสูงและเพรียวกว่า และนี่คือเดรสที่ไม่แนะนำให้ใส่นะคะ เพราะใส่แล้วจะดูตรงๆ ไม่ค่อยมีทรวดทรง แนะนำให้ใส่แม็กซี่เดรสแบบรัดรูป โชว์ช่วงไหล่และคอก็ยิ่งดีค่ะ ทริคต่อไปก็คือไม่ควรใส่เสื้อยืดคอกลมกับกางเกงเอวต่ำค่ะ ควรเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดคอวีกับกางเกงขาสั้นเอวสูง แล้วก็อย่าลืมเสียบเสื้อเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนลุคนี้ กิ๊งใส่เป็นเสื้อปาดไหล่ free size มีระบายที่แขน ทำให้ดูตัวใหญ่ แนะนำให้ดึงเสื้อลงมาเพื่อโชว์ส่วนบน และเสียบเสื้อเข้าไปในกระโปรงให้เราดูมีทรวดทรงมากขึ้น กระโปรงที่ใส่ก็ควรจะเป็นกระโปรงสั้นเอวสูงเหมือนเดิมนะคะ เทคนิคต่อไปคือการใส่เสื้อครอปกับกางเกงขายาวเอวสูง เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากโชว์ขา เป็นอีกหนึ่งลุคที่ดูน่ารัก และกำลังฮิตอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ ลุคนี้ก็ยังใส่เป็นเสื้อครอป แต่ใส่กับกางเกงขาสั้นเอวสูง เหมาะสำหรับคนที่อยากโชว์เรียวขา ดูสวยเพรียวไม่แพ้ขายาวเลยนะคะ ส่วนนี่คือชุดที่ไม่แนะนำให้ใส่ คือเสื้อโอเวอร์ไซส์หรือเสื้อที่มีสีตัดกัน เพราะมันจะทำให้ตัวเราดูเป็นท่อนๆ และดูตัวใหญ่ค่ะ มาที่เทคนิคต่อไปกันเลยค่ะ คือการใส่สีเดียวกันทั้งชุด กุ้งใส่เป็นสีขาวทั้งชุด บวกกับรองเท้าส้นสูงสีนูด ทำให้ยิ่งดูสูงยาวผอมเพรียวขึ้นไปอีกค่ะ มาดูแบบสีเข้มกันบ้างนะคะ ถ้าใส่สีเดียวกันทั้งชุด แล้วยังเป็นสีเข้มอีก จะยิ่งทำให้เราดูผอมเพรียว ถ้าเราใส่รองเท้าส้นสูงกับ blazer เก๋ๆเข้าไปสักตัว ก็สามารถใส่ไปทำงานได้แล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคที่เรานำมาแชร์ในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ แล้วถ้าเพื่อนๆลองทำตามดูแล้วเป็นยังไง หรืออยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย